ใครวะ
อุ้ย
เอ้ย มันไม่กัดหรอกเออมันไม่มีฟัน เอ้ยใครวะ ใครอยู่ในกล้องวะ <laughs>
ค่ะ
กัดเหรอน้ำชากัดเหรอน้ำชาไม่กัดหรอก น้ำชาไม่กัดหรอกน้ำชา ไม่มีฟันแล้ว น้ำชาแก่แล้ว กินเฟรนช์ฟรายเนี่ย อิ่มยังเฟรนช์ฟรายอร่อยปะ เฟรนช์ฟรายอร่อยไหม อร่อยป่ะเฟรนช์ฟรายอร่อยป่ะ หืม <laughs> ขโมยลูกเข้ามาเล่น <laughs> ขโมยลูกคนอื่นมาเล่น <laughs> หลานไม่เล่นด้วยหลานตัวเองเล่นด้วยไม่ได้ขโมยลูกคนอื่นมาเล่น <laughs> ฉลาดฉลาด ฉลาดพูด ใช่ไหม หนูฉลาดพูดหนูคุยเก่ง หนูคุยเก่งใช่ไหม เขินนะดีเขินคุยด้วยไม่อยากคุยด้วยหรอกแต่ของกินนี่เอาหมด <laughs> ไอ้ของกินเนี่ยเอาหมดแต่มาคุยด้วยแล้วไม่ยอมคุย เนี่ย เอ้ย กินจ้ะเป็นไฟอ่ะกินจ้ะ เอาปัดกางเกงให้ป้าใหญ่เลย ทำกางเกงป้าเลอะทำปัดใหญ่เลย <laughs> รับหน้าที่เลี้ยงเด็ก
มีปะนะมี
ใช่น้ำชาอันนี้น้ำชา
ชาหนู
น้ำชารองเท้าหนูเหรอ น้ำชาไม่กัดหรอกน้ำชาแค่ดมเฉยๆ เขาไม่กัดหรอกน้ำชากัดไม่เป็นแล้ว
น้ำไม่มีบ้านฟัน
ใช่น้ำชาไม่มีฟัน
ไม่มีฟัน
แก่แล้วน้ำชาแก่แล้วไม่มีฟันแล้ว กัดใครไม่ได้แล้ว
นี่ไหม
ฮะ
นี่
นอนป่ะ จะเอนนอนป่ะ นอนเปล่าเนี่ยป้าเอานอนให้ป้าให้เอนนอนนะป่ะ ป้าฟังไม่ออกเลย ไม่รู้น้องพูดอะไร นกมาอย่างเนาะ
คูไหม
ฮะ
ดู
เหรอ นกมันเกาะตามต้นไม้ มันหาผลไม้กิน หุยรถอะไรมาขายอะ รถมาขายอะไร โหลูกชิ้นรถมาขายลูกชิ้นน้องมีแล้วใช่ไหมลูกชิ้นอะ ใช่ป่ะ น้องมีลูกชิ้นแล้วเฟรนช์ฟรายก็มีใช่ไหมเนี่ยนอนกินสบายใจเฉิบเลย <laughs> นอนกินสบายใจเฉิบเลย นอนกินสบายใจเฉิบเลย
นกอะไรนกอะไร
นกอะไรไม่รู้เหมือนกันน่ะป้าปอไม่รู้จักอ่ะไม่รู้เหมือนกันว่านกอะไร น้องรู้จักไหม น้องรู้จักเปล่านกอะไร
กิน
ใช่
นั่น
มาอีกแล้วตัวแสบเอาไปส่งหาแม่ได้แป๊บเดียวหนีแม่มาอีกแล้ว
โอ้
<laughs> เอาน้ำวางไว้บนนี้ลูกเอาน้ำวางไว้บนนี้ น้ำวางไว้ไม่เป็นไรน้ำชาไม่นี่หรอก <laughs> หนีแม่มาอีกแล้วเหรอ ฮะหนูจะนอนเปเหรอ นอนเปล่า จะนอนเปเหรอ นอนเปเปล่าเดี๋ยวป้าปออุ้ม ป้าปอทำเป๊ปซี่หนูหกขอโทษ
เอาอีก
เดี๋ยวไปซื้อใหม่เนาะเดี๋ยวค่อยซื้อใหม่ นั่งว่านอนเปป่ะ เป๊ปซี่หมดแล้วในบ้านหมดแล้วลูกเดี๋ยวไว้ค่อยไปซื้อใหม่เดี๋ยวป้าปอซื้อให้ใหม่
ดูทำไม
ใช่จ้ะเดี๋ยวไว้ป้าปอซื้อให้ใหม่นอนเปเปล่า
ตรงนี้
เออโอเคหันหัวไปทางนี้นะ ขึ้นเปล่ามาป้าปออุ้ม ขึ้นเปล่าขึ้นนอนเปเปล่า จะขึ้นเปล่าอ่ะ
นั่นนี่
เออก็นอนเนี่ยเอาหัววางตรงเนี้ยเอาเปล่า
ตรงนี้เหรอ
ใช่ จะนอนเปล่าเนี่ย ไม่นอนเหรอขึ้นเปล่าเนี่ยขึ้นเปเปล่า ขึ้นไหมขึ้นเปไหม เอาไงอ่ะ มาดิป้าปออุ้มให้เอาป่ะ ป้าปออุ้มขึ้น จะขึ้นเองเหรอ เออ วางทับตีนเอานะ จะขึ้นเองเหรอ ขึ้น ขึ้นมา อ่ะไม่ขึ้นอีกแล้ว <laughs> ขึ้นเปล่าจะขึ้นเปล่า ขึ้นเปล่า ฮะ เออขึ้นไหมอ่ะ ไม่ยอมขึ้นนะป้าปอนอนเล่นแล้วนางก็ <laughs>